ต้องขอกราบสวัสดีครับนะไม่ได้เจอกันตั้งหลายวันนะโอ้โห นี่นะว่าวันนี้นะไม่ได้มาทำห้องลับแล้ววันนี้นะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีนะโอ้โห เอ้ย นั่นบ้านเหรอ นะช่วงนี้นะพวกทีมงานเนี่ยก็พักลางานกันไปเต็มเลยนะโอ้โห เอ้ย เชฟ ไหนลองลงมาดูดิ เฮ้ยหมู่บ้านนี้ดีนี่นะ เอ๊ะตรงนี้โล่งดีนี่ น่าทำบ้านนะเนี่ย ว่าแต่ หมู่บ้านนี้ไม่มีใครเลยเนี่ย โอ้โหมีไอรอนโกเลมพร้อมเลย วันนี้เศรษฐกิจเอ้ยบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้เป็นไงบ้างเนี่ย งั้นเพราะฉะนั้นเราควรไปหาเงินก่อนแล้วกันนะ สวัสดีเนอเอาใครครับเนี่ย ว่าคือมันหน้าบ้านนี่เนออ๋อบ้านหลังนี้ขายเท่าไหร่ครับ ขายประมาณ ขายประมาณ3ทอนเนอโอเค ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงินเลยเพราะฉะนั้น เราต้องทำหานี่คุณ ชึบ นี่นะเราก็ต้องหาแร่นะถ้าเกิดเราไม่มีเงิน แต่ปั๊บ นะเคลียร์ เอ๊ะเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆลงแหละ เดี๋ยวจะขุดดินลงไป ชึบ ดินหนึ่ง ชึบชึบนี่ โอเค ชึบโอ้ยกระโดดไม่ถึง มาเลย มาเลยชึบชึบ โอเค โอ้มีเนื้อเน่าด้วย กิน อ๋อ ช่วงนี้โควิดก็ต้องกินอาหารสดๆหน่อยครับคุณดู นี่ เอ้ยเอ้ยเอาเวรกรรม กลับแล้วเป็นไงเกือบตายแล้วโอ้โหต้องรีบขึ้นมาก่อน นะเพราะว่าเราจะไม่มีประสบการณ์พอเพราะฉะนั้นเราต้อง ชึบนี่ นี่ ชึบเรายังไม่มีประสบการณ์พอที่จะไปลดเหมือนแรกนะชึบ ชึบ เอาทำ ขวานชึบ นี่สเต็ปเร็ว ปุ๊บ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  นี่ จะมีแอปเปิล drop ให้ไหมเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวแป๊บเลยเรานะคือ มี step นะเดี๋ยวดิตรงนั้นมีอะไรไหม เฮ้ย ตรงนี้แจกจ่ายใช่ไหมครับเนี่ย ใช่ละห่อตรงนั้นขายแต่ตรงนี้แจกจ่ายห่อ โอเคก็เสร็จ แจกจ่าย นี่มาเลยเอาเลย นี่แล้วหลังจากนั้น เราก็ต้อง ชึบชึบ ขั้นปั่น ชึบ นี่ ชึบ ต่อไป ชึบเอานี้มา แล้วหลังจากนั้นชึบ ชึบ นี่ก็มาทำแบบนี้ ทำพิดแอด แล้วก็ขวาน เอากดผิด ชึบ นี่นะครับนี่ เดี๋ยวตัดไปตอนตัดไม้เสร็จเลย อ่ะชึบมันต้องกินก่อนชึบ ทีนี้เราเริ่มเก่งขึ้นแล้วนะเรามีดาบเลย ชึบเฮิบ เฮิบ หัวหน้าบ้านครับอันนี้3ทอนใช่ไหมครับเนี่ย เชโดเนอร์ กันก็ อ่ะนี่ครับสามทอน ตอนนี้นะเราก็จะไปขุดเหมืองกัน นี่ถึงเหล็กจะมีเยอะนะแต่หินไม่มีเลย ชิมนี่ นี่ ส่วนนี้นะเราเก่งพอแล้ว มันต้องเอาอันนี้ มาต่อเป็นไม้ก่อน มาต่อ เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ส่วนนี้มีเหล็ก ค่อยเอาก็ได้ ต้น ชึบชึบ นี่ นี่ต่อไปนี่ขุดตรงนี้ไป ชึบ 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 ต่อไป ขุด อึบ ชึบ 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 นี่ นี่ครับ นี่ขุดไป นี่ผมกะว่าจะเอาไปทำร้านขายอาวุธนะ ขนาดนี้ทำร้านขายอาวุธเลย เห็นหัวหน้าบ้านเขาบอกว่ามีประมาณแร่เหล็กแถวนี้ด้วย แล้วผมละนะแล้วเขาก็ให้แร่เหล็กมาเนี่ย เจ็บ อ่ะไป หินได้กี่ก้อนนะได้12ก้อน มาดิ นี่ผมก็จะทำร้านอยู่ประมาณตรงนี้ นี่ชึบ ชึบชึบ ร้านประมาณไม่ใหญ่มากชึบ ประมาณนี้ นี่ ชึบ ชึบชึบเว้ย ขุดเกินเอาพีแอดมาดิ พีแอดหินขุดได้ไม่ถึง200รอบ ไป ชึบ นี่แล้วก็ นี่ชึบนี่ โอเคพอดีเป๊ะ ต่อ นี่ต้องขุดหินเพิ่มก่อน ประมาณแถวนี้ ชึบ ชึบ ได้เวลาขุดแร่ที่หัวหน้าบ้านให้มาแล้ว นี่มาตัดกินก่อน มีเงินแล้วเราก็ต้องมาซื้อนะ ชึบ นี่ อันนี้เท่าไหร่นะ โอ้ เดี๋ยวจะให้เงินเลย รุ่นหนึ่งทอนนี่ซื้อได้เท่าไหร่อ่ะ อ๋อซื้อได้ประมาณหมดนี่เลย นี่เลยนะ เอาไป แล้วก็ ไหลหนึ่ง โอเค ได้แครอทมาประมาณ10อันอยู่ ครับ เฮ้ยแถวนี้มีวัว นี่เฉาะไปเลย นี่ ขุดเหล็กไปเลย พี่แอคก็ใกล้กับพันแล้ว นี่ขุดไปผมทำบ้านให้มาเลยนะเนี่ยของดี ชึบ ได้ achievement แบบ อึ๊บ เดี๋ยวโอ้โห เกิน ต่อไปก็คือขุด ประมาณนี้ นี่ ชึบ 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 นี่เราต้องคลิปวิดีโอนี้มันต้องยาวหน่อยนะ นี่ผมทำบ้านให้มา ต่อไป เอาก่อนครับมา ประมาณนี้แล้วก็ครับ กร่อน เอากร่อนมา กร่อน มาสอนก่อน ต่อไป นี่เตรียมตัวนอนเลย นี่ อาชีพ นี่ ช่วงนี้นะมันต้องทำของดีๆหน่อย แล้วก็ นี่สปีดรันหน่อย นี่ชึบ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  เอาทำไม่ได้อะเหล็กไม่พอ ต่อไป ไป ไปทำเตาเผาเลย ชึบ แล้วก็ คราฟประมาณนี้ นี่ทำ ต่อไปก็คือ เอาเชื้อเพลิงนี้ ใส่เข้ากับเหล็กประมาณนี้ แล้วก็ไป ตัดต้นไม้ใช้ขวานธรรมดาไม่ได้นะ นี่ชึบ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  เดี๋ยว ทำอุปกรณ์ใหม่ไปเลย เอ้ยไม้ไม่มี ลืมไปว่าไม้ไม่มี เดี๋ยวไปใช้ขวานสอนอันให้เป็นประโยชน์เลย ตัดมาได้เยอะเลยนะ ไหนดูดิเหล็กเผาเสร็จยัง แล้วสีก็ได้ แล้วก็ทำเสื้อเกาะ เชิบเชิบเชิบ นี่ ต่อไป เอ้ยทำไม่ได้นี่ เดี๋ยวลองดูที่มีไหม ต่อไปก็คือการใส่เฮ้ย เชิบ แล้วก็เชิบ ทำมันนี้ก่อน โอเค พอแล้ว แล้วก็ทำสติ๊กมา นี่ เอาไหม ไหนมาดูหน่อยดิ นี่มัน ชึบ นี่นะ เดี๋ยวเปิดร้านเลย ครับนะเดี๋ยวเปิดร้านเลยนะจัดการเลย นี่นะขายได้เยอะเลยได้เพชรมาเยอะเลยทำชุดเกราะเลย นี่ ชุดเกราะเพชร ไปไล่ฟัน monster ชึบ ใส่ไปในก่อนนี่ก่อน นี่นะ โอ้ยมีคนมาหา ฉันเอง ใครอ่ะเฮ้ยน้อง เฮ้ยมาได้ไงเนี่ย อ้าวนายมาทำอะไรเนี่ย อ๋อพอดีแบบว่าพักงานเสร็จแล้วนะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะ ใช่แล้วแหละเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีนะเพราะฉะนั้นฉันจึงมาทำงานไงส่วนนายทำอะไร อ๋อ ไป เยี่ยมยอดเหรอที่ไหนอะ จังหวัดสุโขทัย ใช่เหรอ ใช่สิ สุโขทัยซะใช่ใช่สุโขทัยเลยเหรอ ใช่เนาะ เนี่ยสุโขทัย อ๋อเออพูดผิดพอดีฉันไปเยี่ยมญาติที่แบบว่า ที่แบบว่าที่จังหวัดชุมพรอ่ะ อ๋อ ชุมพร ใช่ โอเคนะ นี่นะฉันมีอะไรจะให้นายนะนั่นก็คือ ชุดเกราะเหล็กไงล่ะ เย้ เตรียมใส่ได้เลยแต่ฉันไม่เอาหมวกได้ไหมอ่ะโอ้ยครับหมวดมาแล้วโอ้โห สาครับหมวดมาใส่เลยหนูได้เลยชู โอเค หมวดนี้เอาไปเก็บเลย เราไปเก็บเลยหมวดเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวมันรีไซเคิลได้ เอาเผาเป็นเศษเหล็กเนี่ย ใช่ ได้เหรอ ได้ ว่าแต่ถ้าเผา นายอยากรู้ไหมรู้ว่าถ้าเผาทองมันจะเป็นไง ไม่รู้อะ เผาไม่ได้ไงแต่ถ้าเป็นเหล็กอะ เผาไม่ได้อีก และตอนนี้ฉันก็มีชุดเกราะเพชรแล้วนะขาดแค่ดาบเพชรอุปกรณ์เพชรอะ เนี่ยดาบเพชร ชุดเกราะเพชร เชิบเชิบ นี่นะ สำหรับคลิปนี้นะขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะสวัสดีครับ